สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนัทจะพามาดู Get Ready with Me กับการไปดูแฟชั่นโชว์แบบ Front Row วันนี้นะเดินทางมาไกลมากถึงภูเก็ตเลยนะคะได้รับคำเชิญจากแบรนด์คณาพจน์อุ่นสอน ให้มาดูแฟชั่นโชว์ซึ่งวันนี้นะจะต้องใส่ ชุดว่ายน้ำไปดูแฟชั่นโชว์แบบ front row
Hi sis ยังไงพร้อมหรือเปล่า
ไม่บอก
แม่
และนี่ก็คือคณาพลนะคะดีไซเนอร์แบรนด์คณาพจน์ค่ะ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัย roommate ด้วยกันตั้งแต่เราเรียนแฟชั่นมสว
เมื่อ60 ปีที่แล้วเฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อว่าเพื่อนประสบความสำเร็จมาก
ทำไมอยู่ๆถุงมันหันหน้ามาก็
ไทยอินเหรอ
เห็นปะเห็นปะ
ทำไมกูต้องใส่ชุดว่ายน้ำนั่งดูแฟชั่นโชว์
นิสาคือความ exclusive จะไปแบบธรรมดามันได้หรอ
เพราะอะไรเพราะกูทำนมมาใหม่
เฮ้ยจะจำในทางที่ดีหรือที่ไม่ดีก็เดี๋ยวว่ากัน
เรา fitting กันตอนเนี้ยบ่าย 3แต่ว่าแฟชั่นโชว์มีตอน
3:30 4 โมง 4 โมงรีจีส
มึงอีก1 ชั่วโมงก็ไม่ทัน
มึงมันแก้ไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่
ได้
และนี่คือ
คุมจะคุม
มึงมันเคยมีใครแบบใส่ชุดว่ายน้ำไปดูแฟชั่นโชว์ปะ
มีเนี่ยอะลุคที่จะไปอ่ะเป็นเดรส
แต่พออย่างนี้ก็ดี
เป็นเดรสกุบเหนียว
หรอ
เวลาเจอแขกเจอใครปุ๊บก็เปิดนิดนึงถ้าผู้ชายหล่อก็ทำกรุบๆหล่นๆก็เป็นแบบ
คอลเลคชันนี้คือ
tropical เป็นป่าป่าเป็นธรรมชาติ
ไหนรองเท้าเร็วเร็ว ไฟไหม้มากเลยนะ อีกประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมงแฟชั่นโชว์จะเริ่ม ชุดเพิ่งได้ fitting หน้าก็ยังไม่ได้บำรุงไม่ได้แต่งหน้า อ๋อ นี่ก็รองเท้าหรอ เอ้ย น่ารักโอ้อาชุดกูผ่านแล้วแล้วชุดผัว
เตรียมมาแล้วจ้ะ
ไหน เอาคู่
ใช่โลโก้สีเขียวเนี่ยจ้ะ
แล้วอีวีไปด้วยนะ
วีหล่อ
วันนี้คุณวีออกงานด้วย
เตรียมมาแล้วจ้ะ
เอาวีไปลองเลยไปลองเลย
ตื่นเต้นอาจจะได้ใส่แบรนด์คณาพจน์ ว้าว ว้าว แม่นี่เสื้อเด็กเหรอ
วีก็พี่ดูในรูปวีตัวเล็กมากเลยนะ
เวลาแม่เอาเสื้อผ้าให้ใครอะแม่ต้องดูตัวจริงนะ
เฮ้ยมันหดเหรอ
อะไรอ่ะ ใส่ดีๆเราใส่ดีๆ
ตอนเราเรียนต้องใส่จากข้างหลัง
อ๋อเขามีเทคนิคการ
เอามือไว้ข้างหลังเวลาโดนผู้ชายมัดอ่ะ
นี่
ไง
เสื้อกั๊ก
โอ้ยน่ารัก
พี่คณา
สมมติแบบไม่มีเสื้อเป็น crop น่ารักปะ
เล่อะ
เฮ้ย crop top ป่ะ
ไม่ได้หนูใส่ไม่ได้
ออกงานแต่ละครั้งนะคะ ผิวหน้าจะต้องเป็นเรื่องสำคัญสุด เพราะว่าวันนี้นาจะต้องเจอดารานางแบบคนในวงการเยอะมาก เราก็จะต้องสวยเหมือนใน IG สวยเหมือนในรูป ไม่งั้นคนจะมาว่านิสาไม่ตรงปก เวลาจะออกงานนะคะนะก็จะต้องมาสก์หน้าอย่างน้อยเนี่ย1-2 ชั่วโมง แต่วันนี้ มันไม่มีเวลาแล้ว โชคดีนะคะที่นัทเตรียม foreo UFO Smart Mask เครื่องมาส์กหน้าอัจฉริยะที่จะใช้เวลาเพียงแค่ 90 วินาทีจะทำให้ผิวหน้านั้นนะคะ ปังเหมือนมาส์กหน้ามาเป็นชั่วโมง ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Hyper Infusion รสเครื่องนี้จะมีการมาส์กหน้าเราด้วยความร้อนก่อน เปิดรูขุมขนออกมา แล้วก็จะมีระบบสั่นแบบ T-Sonic การสั่นนี้จะช่วยทำให้ตัวบำรุงจากแผ่นมาส์กนะคะ ลงสู่ผิวได้ลึกมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยระบบความเย็นกระชับรูขุมขน ทั้งหมดนี้ใน 90 วิอ่ะ ไปมาส์กหน้าพร้อมกัน ก่อนใช้นะคะ เราต้องดาวน์โหลดแอป foreo นะคะ คือแอปเนี้ยนะคะ เขาจะแบบฉลาดมาก เนี่ยมาถึงปุ๊บ เขาจะให้เราเลือกแล้วว่าเราจะใช้เครื่องไหน เพราะนัทมีทั้ง foreo Bear แล้วก็ foreo UFO เราก็กด UFO ค่ะ แอปพลิเคชัน foreo นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ กดเปิดเครื่อง ว้าว เนี่ยมันเวอร์มันไม่ใช่แค่เครื่องมาสก์หน้าธรรมดา บนหน้าจอนะคะ เขาก็จะกำลังเชื่อมกับเครื่องเรา เขาจะให้เลือกเลยนะว่าเป็นงานกลางวันหรืองานกลางคืน ปรับได้เลยว่าถ้าเป็นกลางวันรูปแบบในการนวดก็จะเป็นแบบหนึ่งกลางคืนก็จะเป็นแบบหนึ่งก่อนจะกดเริ่มนะคะ เราจะต้องเลือกสูตรมาสก์ก่อนนะคะผม foreo เนี่ยเขาจะมีหลายสูตรมากขอใช้สูตรที่น่าชอบที่สุดแล้วกันนะคะกับ Bulgarian Rose ค่ะ1แผ่นมาสก์ใช้1ครั้งนะคะ เราก็แค่ฉีกออกมา หอมกุหลาบมาก พอได้แผ่นมาสก์มานะคะ เราก็จะเอาออกมาวางบนเครื่อง foreo UFO Smart Mask ตัวนี้ แค่แกะวงแหวนเปิดออกมาปุ๊บ ก็วางแผ่นมาสก์ไปบนเครื่องนี้เลยนะคะ หลังจากวางแผ่นมาสก์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดวงแหวนปิดลงไป พร้อมแล้ว ไม่ต้องงงนะคะว่าจะใช้ยากไหม แค่เรากด start แล้วก็สแกนบาร์โค้ด
By slipping the attachment ring into place, the 40
ตอนแรกว่าแล้วเราก็กด start เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยแสงสีแดงนะคะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยเอามาร์คไปตรงไหนบ้าง ตามเครื่องนี้เลยเราก็ดู อ๋อ มันให้ไปหน้าผากเราก็ไปหน้าผากและเลเซอร์แสงสีแดงเนี้ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย เป็นแสง LED ที่คล้ายกับการทำหน้าในคลินิกเลย สีเขียวแล้ว แสงสีเขียวนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องเพิ่มความสว่างกระจ่างใสค่ะ เป็น 90 วิที่ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะมันคือเทคโนโลยีจ๋าๆเลยอะมันไม่ใช่แค่การแบบเอามาแปะบนหน้าเฉยๆอะมีแค่ foreo เท่านั้นที่ทำได้
Pulsations are reduced to a low frequency and combined with a cooling sensation.
จริงๆแอปเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะว่าตอนนี้เครื่องคือทำงานถึงไหนแล้ว ตอนนี้กำลังปล่อยคลื่นปล่อยแสงอะไร
Your smart mask treatment is now complete.
Complete.
You can repeat The treatment.
เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะมาส์กรอบนะคะ ก็กดอีกรอบได้เลย 90 วินาทีที่เราเพิ่งทำไปนะคะ จะเป็นการมาส์กหน้าที่เข้มข้นแล้วก็ซึมลึกเหมือนกับการมาส์กหน้าด้วยแผ่นมาส์กเป็นชั่วโมงเลย แล้วดูผิวดิ จริงๆนะรู้จักเครื่อง foreo ufo มาเกือบปีแล้วค่ะ จะใช้ทุกครั้งเลยที่เวลาจะมีอีเวนต์มีงานสำคัญสำคัญ เพราะเครื่องนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้นัทมากๆทำให้นัทไม่ต้องกังวลเรื่องผิวหน้าแห้งเครื่องสำอางไม่ติดระหว่างวัน เพราะหลังใช้นัทจะรู้สึกว่าผิวหน้าดีมาก ที่สำคัญนะ ใช้เวลาเพียงแค่ 90 วิแต่ผิวเป๊ะเหมือนมาสก์หน้ามาเป็นชั่วโมง มันคือเครื่องที่มีนวัตกรรมมาบวกกับความงามอ่ะ เฉพาะ foreo ufo เท่านั้น งานวันนี้นะคะเป็นการรวม 3 แบรนด์ไทยดีไซเนอร์ที่แบบยักษ์ใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็น Lecture Project นรง by นรงและคณาพจน์อุ่นสอนนะคะ ซึ่งนัทก็ถูกรับเชิญมาเป็น guest ของแบรนด์คณาพจน์ลุคของเราก็จะต้องฟาดแล้วก็จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สีตาเจนเซ่นวิกกี้สุนิสาเจตแพนเค้กเข็มมนิดก็มาเดินด้วย และเยอะมาก ดังนั้นวันนี้นะจะต้องสวยแล้วก็ปัง ไม่งั้นเนี่ยเราจะตายคนในงานนะคะ แล้ววันนี้เรามาออกงานคู่พี่20ด้วย ที่เฮอนี่เพราะว่าในงานผู้ชายเยอะมากลุงนี้ไม่เอาผัวมาดีกว่า ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์สะบัดแปรง ทาดา เมคอัพเสร็จแล้วนะคะตอนแรกตั้งใจจะแต่งเบาๆประมาณนี้ยังเรียกเบาอยู่ไหมแต่ไหนๆแล้วระดับนักสะบัดแปรงมันต้องฟาดไปให้สุดปวดไปให้สุดไปทำผมแล้วเดี๋ยวไปดูความผิดลุคพร้อมกันค่ะ
Hãng hàng không GVA xin thông báo. Lưu ý, xin quý khách vui lòng bật mất hết volume điện thoại và các thiết bị điện tử xách tay. Yêu cầu quý khách không gây mất trật tự khi trình rap. Chúc quý khách có một chuyến bay an toàn. Xin nhắc lại, tôi là cờ trực báo.
Yeah, rồi mày làm được gì để mà chứng minh? Xong rồi làm thế.
เป็นไงเพื่อนจัดเต็มมาเพื่อนจัดเต็มปะ
ผมอะไรอ่ะผมทำไมไม่ตรงตามเล็บแบบว่าธรรมชาติ
กูเต็มที่มากคือดาราเยอะมากเดี๋ยวตายเราต้องเด่น
ทีมทะเล อ๋อโอเคเด่นตั้งแต่ชุดแล้ว
มึงคือในงานอ่ะไม่มีใครใส่ชุดว่ายน้ำมานั่งดูแฟชั่นโชว์ยกเว้นกูคนเดียวทำไมทำอย่างนั้น
ก็อยากให้เพื่อนได้ซีนไง
อาซีนมา
คือได้ซีนแต่ซีนคุณแย่มาก
ไม่ได้เลยอ่ะงานจะเริ่มยัง
จะเริ่มแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
อ่ะไปดูแฟชั่นโชว์กัน คืออะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ไหวหรอกนะฉันพูดตรงๆชุดนี้ฉันซื้อเวอร์เราต้องมานั่งดูรันเวย์แล้วแบบในแบบหล่อกว่าผัว ให้อภัยไหมคะ แกรนนะคะ เป็นไงแม่แฟชั่นโชว์นี้
สุดเหมือนกัน ข้างๆก็คือสุดเหมือนกัน
แม่อย่าเมาไปหนูอายคน
โอ้ อันนี้คือพีคกว่าพี่แพนอีก
โอ้โหแม่เคยเห็นคนมาดูแฟชั่นโชว์แล้วเขาใส่ชุดว่ายน้ำมาดูไหม
แบบนี้ก็คือเห็นแต่เขาเดินอะเดินก็ยังบางทีก็ยังไม่เต็มขนาดนี้เลยนะ อันนี้คือเต็มที่สุดในงานแล้วรวมทั้งคนดูและคนเดิน
เรียกว่าพี่แกนอวยพรละกัน
ขอบคุณปังค่ะปัง
และตอนนี้เราอยู่กับไอดอลในการแต่งหน้าของดิฉันเลยนะคะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ ตอนหนูจะเริ่มเป็นบล็อกเกอร์นี่คือหนูดูเพจคุณแม่แบบสุดฤทธิ์เลย วันนี้ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่ตองนะคะ วันนี้แม่มาเดินแบบด้วย มาค่ะฟาร่านางไม่ ขำมากแม่ขอหมุนตัวทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่กับพี่ฮาน่านะคะ และลูกสาวคนเล็กของชี
นาดาสะบัดสิลูก
นาดาสะบัดสิคะนี่ และตอนนี้อยู่คู่รักที่หวานมากนะคะ สวัสดีค่ะมามสวัสดีค่ะ วันนี้มาดูแฟชั่นโชว์เป็นไงบ้างคะ
อลังการงานสร้างมากค่ะ คือไม่คิดว่าจะแบบเอาดอขนาดนี้แล้วก็แบบนางแบบนายแบบสวยๆหล่อๆทุกคน
พี่ยุ้ยสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะตั้งหนูดูพี่ยุ้ยตั้งแต่
จะบอกว่าตั้งแต่เด็ก
หนูยังไม่เป็นตุ๊ดเลยมั้งเอางี้ดีกว่าแต่ตอนนี้หนูโตไปเป็นกระเทยแก่พี่ยุ้ยสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะเล็กหนึ่งอย่างที่เหล่ตาไปมองไม่ไหวแล้วนะ แฟนคุณแม่คุณหล่อเกินอ่ะ
ๆที่แรกจะบอกให้ถอดเสื้อออกมาเดิน
ไหนๆน้องๆเขาเดินอยู่แล้ว
อยากจะเห็นเป็นบุญตาเลยค่ะ สวีทสวีทกันสัก2-3 วิให้หนูดูได้ไหมคะ พอได้ไหมคะแม่
ดีมากค่ะที่สุดเลย คนนี้หายห่วง
ไม่พออ่ะ
fitting ก่อนที่จะทำนมใหม่ มันก็เลยออกมาครึ่งนึงแล้วแม่
ดีมากค่ะเทรนด์แม่ชอบต้องอย่างนี้โผล่นิดโผล่หน่อย
ให้ผ่านไหมมัม
ผ่านค่ะครึ่งเต้าค่ะครึ่งเต้า love มาก
อันนี้คือทำผมเองเหรอ
พอได้ไหมคะแม่
โอ้โห
พี่ต้าโอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห คือมันเกินคำว่าได้แล้วอ่ะโชว์หุ่นให้พี่ดูหน่อยสิ
เอามาหา
ขอดูตูด
ให้ดูตูดไม่ได้ไหมเพราะว่าสกอตเทปแป๊บติดอยู่
จริงเหรอ
แม่ถือถ่าย story makeup วันนี้นะคะเรียกว่าเราไม่ได้เดินแบบแต่เราต้องเด่นกว่านางแบบค่ะ mom นะมีพี่ริต้าเป็นไอดอลมากๆ คือเป็นดาราที่สวยเหมือนเจ้าหญิง แล้วถ้าถามผู้ช่วยหนูถามใครหนูจะบอกว่าอยากสวยเหมือนใครอยากสวยพี่ริต้า แล้วก็อยากมีสามีรวยๆพี่ริต้าด้วยค่ะ
ขอให้ได้นะคะ ขอให้ได้ทุกอย่าง
นี่อยากได้ทุกอย่าง
และตอนนี้เราอยู่กับแก๊งดูมันดินะคะ
สวัสดีครับผมมาร์คดูมันดิครับ สวัสดีครับป้าดูมันดินะครับผม
ต้องบอกว่าเจอตั้งแต่ตัวเล็กๆ เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช่หมายถึงว่าแขนใหญ่มาก
แขนใหญ่ขึ้นมากนี่
ชื่อเจครับผมเป็นเด็กใหม่ดูมันดินะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อุ้ยเสี่ยวว่ะ
ชื่อเน็ตครับผมเด็กใหม่เหมือนกันครับ
อันนี้เทสมากดำแดงฉันไม่ไหวหรอกนะแบบนี้ไหนแม่มีอะไรมาเสิร์ฟอีก
คนหนึ่ง
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ทอยครับ
น้องค่ะอุ้ยแบบมาแบบหวานน่ารักเกาหลีมากและอีกหนึ่งคนโปรดในวงดูมันดิของดิฉันนะคะความชูมามา
ผู้กัดไปไหนแล้วครับ
เจอหน้านะถามถึงแต่อีมิก
ไม่ใช่
มีอะไรกันหรือเปล่า
แล้วไง
เลือกระหว่างมิกกับนะจะเลือกใคร
พวกครับ
เสี่ยวท้องอะไรนี่คือแก๊งดูมันดินะคะสวัสดีนะคะ อีดอกผัวกูยืนอยู่กับผัวเก่าพีกว่าไม่ไหวหรอกนะอันเนี้ยไม่ไหวของจริงอีดอกจะต่อยกันไหมเนี่ย We are family ตอนนี้รู้สึกตัวเองสวยมากเพราะว่าผัวปัจจุบันยืนอยู่กับผัวเก่าเมื่อกี้ยืนคุยกันคือจะตีกันหรือว่าจะดิวกัน
ดิวแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ได้อาถามจริงเมื่อกี้คุยอะไรกัน
ดีใจที่ได้เจอ
ไม่ไหวแล้วนะ เอางี้ดีกันยัง คืนนี้หมูได้ไหม เสร็จงานแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสนุกมาก เป็นไงบ้างคะกับคลิป Get Ready with Nisamanee นะคะ กับการพามาดูแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณคุณสานะคะ วันนี้ก็ควงกันออกงานด้วยกันถามหน่อยออกงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
เต้นดิโดยปกติไม่ค่อยชอบออกงาน
คือต้องบอกว่าครั้งนี้ประหลาดใจมากที่นางยอมมาออกงานเพราะปกตินางจะไม่ค่อยอยากออกไปเลยถ้ายิ่งเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้มาออกงานด้วยกัน happy ไหมคะที่เราเจอผัวเก่าของนี้ ขอตัวไปหมู่ก่อนนะคะเพราะนี้ผัวอนุญาตแล้ว ขอบคุณ foreo ufo ด้วยนะคะผมที่ทำให้ผิวหน้านั้นนะปังมากๆใครที่อยากซื้อกดคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะทิ้งไว้ให้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไป after party ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีโชว์อุ้ยอะไรอลังการมากแล้วก็เวลาผู้ชายเมาเราจะแอบลวง ว้าว เพิ่งรู้เบื้องหลังนะคะว่า ระหว่างพี่แก้มร้อง คอรัสก็คือยายเกด เขาทำงานแบบครอบครัวมากเลยอ่ะ โอ๊ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน โอ๊ยโอ๊ยเสียว โอ๊ยเสียวไม่ไหวกูว่ามีการสลับคู่ละ โอเค จบ รู้เรื่อง คุณปานจะโชว์แล้ว เดี๋ยวมีอะไรมาให้คนดู
ไม่มีอะไรเลยเบาๆวันนี้เบา
ๆโอ้โห ยายแกงไปแล้ว
แบ วีหล่อนค่ามาก หล่อนค่าคนมีมงเวอร์แล้วโชว์มาเลยโชว์มา มันแน่นอก
เหมือนใครเหมือนใครดูนะดูนะ6 7 8กูจ้างมาดูแลกู ไปดูแลควายอีดอก